หลังจากที่เราพีเซียนนะฮะด้วยสีโป๊ไม้ขาวทิ้งแห้งสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นพอนะฮะหลังจากนี้นะครับเราจะขัด ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์สี่ร้อยเท่านั้นนะครับเบอร์สี่ร้อยเท่านั้นนะครับ นะฮะกระดาษทรายเบอร์สี่ร้อยนะครับ เบอร์สี่ร้อย ขัดให้ทั่วชิ้นงาน โดยการใส่ตัวนี้นะครับบล็อกแซนหรือแปรงขัดนะฮะขัดลงไป นะฮะขัดลงไปเต็มที่เลยนะครับ นะฮะอีกเทคนิคนึงนะฮะใช้สกอตไบรท์ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยร่อง อา นะครับร่อง อา ของลูกฟักนะฮะที่เรามีอยู่เนี่ยตัวนี้มันจะช่วยได้มันจะกดลงไปสม่ำเสมอถ้าเราใช้กระดาษทรายเนี่ย ความความสม่ำเสมอของของของร่องเสี้ยนเนี่ยจะน้อยนะฮะ อีกเทคนิคหนึ่งคือใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยนะครับนะฮะขัดลงไปเลยนะฮะตัวนี้จะกดได้ได้ได้เนียนเลยนะฮะได้เนียนเลยตัวนี้ มันเหมาะเหมาะกับเหมาะกับงานที่เป็นพวกถ้าเราต้องการทำเสี้ยนขาวบนบานประตูอย่างเงี้ยฮะ จะจะใช้ได้ดีมากๆนะฮะ หลังจากนี้พอขัดเสร็จแล้วเราก็จะไปพ่นสีทับหน้า ด้วยระบบแลกเกอร์หรือระบบยูริเทนก็ได้ถ้าเป็นงานทั่วไปที่เราไม่ต้องการทนรอยขูดขีดอะไรมากมายเราก็ไปจบด้วยงานแลกเกอร์ นะแต่ถ้าเป็นพวกหน้าโต๊ะนะฮะที่ต้องการทนรอยขูดขีดหรืองานไม้พื้น อะไรพวกนี้นะฮะเราก็จบด้วยระบบโพลียูริเทนที่มีความแข็งหน่อยนะฮะอันนี้คือเทคนิคเลยนะครับใช้กระดาษทรายคู่กับนะครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์สี่ร้อยคู่กับสกอตไบรท์นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับอันนี้ เส้นขาวบนสีย้อมไม้ อีกตัวหนึ่ง เส้นขาวบนไม้ธรรมชาตินะครับ จะทำเหมือนกันเลยนะครับขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์สี่ร้อยแล้วก็เก็บด้วยสกอตไบรท์นะฮะเพื่อให้ได้ความเรียบเนียนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับเส้นสีฟ้า เส้นสีฟ้านะครับอันนี้เนี่ยผมทำให้ดูคือเส้นสีฟ้าบนไม้ธรรมชาติ เส้นสีฟ้าตัวนี้เนี่ย หลักการง่ายๆเลยคือเราทำเสี้ยนสร้างเสี้ยนโดยใช้สีโป๊ไม้ขาวหยอดสีน้ำเงินแค่นั้นเองนะฮะก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับโป๊หรือพีลงไปแล้วก็ขัดให้เรียบนะครับด้วยกระดาษทรายเบอร์สี่ร้อยนะครับ เนี่ยฮะเช็ดความสะอาดเห็นไหมฮะ ก็จะได้ ไม้ธรรมชาติที่เป็นเสี้ยนสีฟ้า นะฮะสวยงามเลยนะฮะลองเสี้ยนชัดเจนเราขัดให้ถึงเนื้อไม้เลยเพราะเนื้อไม้ตรงนี้ส่วนที่เป็นเนื้อไม้ดิบนี้ฮะ รองพื้นกันตัวกันยางเนี่ยลงไปบล็อกทำให้แข็งแล้ว ขัดยังไงทะลุยังไงก็ไม่เป็นปัญหา มันก็จะเหลือแต่ในร่องเสี้ยนอย่างเดียวนะครับ นี่คือเสี้ยนสีฟ้าบนไม้ธรรมชาตินะครับ ทีนี้ อีกตัวหนึ่ง บางท่านบอกว่าสีโป๊ไม้ขาว พี่ ถามว่า สามารถย้อมได้ไหม ย้อมได้เทคนิคง่ายๆอย่างที่ผมนำเรียนไปคือสีโป๊ไม้หนึ่ง หนึ่งกิโลหนึ่งส่วน ใส่ทินเนอร์ เอฟ หนึ่ง หนึ่งส่วน นะฮะคนให้เข้ากันแล้วย้อมลงไป หลักการทำสี เสี้ยนขาวแบบย้อมคือเมื่อผสมสีโป๊ไม้ขาวได้แล้ว เราย้อมลงไปเราไม่ต้องเช็ดออกนะฮะ ปล่อยเลยปล่อยให้แห้งแบบนี้เลย ไปให้แล้วขัดเหมือนเดิม นะฮะ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์สี่ร้อย นะฮะสี่ร้อยนะครับเบอร์สี่ร้อยนะฮะขัดเหมือนเดิม ขัดให้ทั่วชิ้นงานเลย เห็นไหมฮะ ก็จะเหลือแต่เสี้ยนอย่างเดียว สวยงาม อ่านี่นะฮะ เดี๋ยวเช็ดให้ดูนะครับ เช็ดให้ดูเห็นไหมฮะ เหลืออยู่บน เหลือแต่ร่องเสี้ยนอย่างเดียว หลักความเด่นชัดนะครับการย้อมกับการพี นะครับ อันนี้ เส้นขาว เส้นขาวบนสีย้อมเช่นเดียวกันนะฮะแต่สองตัวนี้แตกต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้ใช้วิธีการพีเสี้ยนตัวนี้ใช้วิธีการย้อมนะฮะ หลักการง่ายๆเหมือนกันนะครับหลังจากนี้นะครับเมื่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือ เราจะไปพ่นสีทับหน้า สีทับหน้าที่เราต้องการอย่างเช่นระบบแลกเกอร์ เงาหรือด้านก็ว่าไป นะฮะ หรือส่วนเรื่องของรองพื้นเนี่ยเอ่อ คือ ตัวนี้นะฮะตัวรองพื้นกันยางเนี่ยมันเป็นรองพื้นชั้นดีแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือต้องการเสี้ยนที่เด่นชัดเพราะฉะนั้นตัวรองพื้นเนี่ยเราตัดออกไป เราไปถึงกระบวนการทับหน้าเลย ทับหน้าต้องการระบบแลกเกอร์ไปทับหน้าด้วยระบบแลกเกอร์เงาหรือด้านถ้าต้องการเงา ระบบยูรีเทนไปพ่นทับหน้าเงายูรีเทนหรือด้านยูรีเทนแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปทับหน้าด้วย ระบบแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์ด้าน ให้ทุกคนดูว่าอารมณ์ของเสี้ยนที่มัน เป็นเสี้ยนขาวบนสีไม้ธรรมชาติ กับบนเสี้ยนขาวบนสีย้อมมองดูแล้วเป็นแบบ งานเก่าๆจะรู้สึกยังไงนะฮะถ้าเป็นสีด้านแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากเราทำเสี้ยนขาวแล้วนะฮะสุดท้ายก็เราจะมาพ่นตัวทับหน้า นะครับว่าจะเป็นระบบอะไรวันนี้นะครับผมจะทำระบบแลกเกอร์ด้านให้ดูนะฮะตัวสุดท้ายนะฮะจะพ่นเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ พ่นไปกับสี่ part นะครับ อ่าโอเค นะฮะ นี่ครับสวยงามนี่ฮะฉ่ำเปียกเรียบตึงนะฮะเดี๋ยวเซตตัวแล้วก็จะมีความด้านนะครับตัวนี้นะฮะเป็นระบบแลกเกอร์นะครับการทำเสี้ยนขาวนะครับก็จะสรุปให้ทุกท่านได้ที่เข้ามาชมได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับคืออันนี้เป็นงานเสี้ยนนะฮะการทำเสี้ยนนะครับ ก็สุดท้ายที่เราพ่นตัวสีทับหน้าแล้วนะครับก็จะได้ความด้านนะฮะและความเรียบเนียนสวยงามนะฮะหลักการทำเสี้ยนขาวโดยทั่วไปนะครับก็จะมีอยู่ นะฮะสิ่งที่ต้องเป็นองค์ประกอบในการทำนะฮะก็จะมีอยู่ง่ายๆเลยนะครับคือนี่นะครับแปรงทองเหลือง เอาไว้ขูดเปิดเสี้ยนนะครับเพราะว่าหลักการทำเสี้ยนขาวคือเราต้องการเสี้ยนที่เด่นชัด เพราะฉะนั้นแปรงลวดสำคัญมากนะฮะขูดเปิดเสี้ยนก่อนนะครับ ถ้าต้องการสีเสี้ยนขาวบนสีย้อมนี่นะครับย้อมสีที่เราต้องการลงไป ถ้าไม่ต้องการนะเป็นธรรมชาติไม้เลยนะครับขูด แล้วไปรองพื้นกันยาง นะครับรองพื้นกันยางก่อนนะครับ ตัวนี้สำคัญมากรองพื้นกันยางเนี่ยจะมีหน้าที่ซึมลงในเนื้อไม้ แล้วแข็งทำให้เวลาเราขัด ตรงส่วนที่เป็นเนื้อไม้ที่มันสูงที่สุดที่เราไม่ต้องการเนี่ยตรงที่เราไม่ต้องการเส้นเนี่ยมันจะมีความแข็งเราขัดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสำคัญมากนะครับที่จะขาดไม่ได้เลยคือ สีโป้ไม้ขาวนะครับตัวนี้ก็เปิดมาแล้วก็พีลงไปบนชิ้นงานนะครับพีลงไปบนชิ้นงานรอแห้งแค่สามสิบนาที หลังจากสามสิบนาทีนะครับเราก็ขัดออก ขัดออกด้วยกระดาษทรายเบอร์สี่ร้อย สี่ร้อยนะฮะแล้วก็อาจจะมีตัวช่วยเรื่องของการขัดอย่างเช่นถ้าเราไปทำบานประตูที่มีส่วน R ส่วนโค้งส่วนเว้านะครับก็ใช้ตัวนี้ครับสกอตไบรท์ ทั่วไปนะครับมีขายทั่วไปนะครับสกอตไบรท์นี้นะครับมีขายทั่วไปเป็นสกอตไบรท์สำหรับ งานไม้งานไม้โดยเฉพาะเลยนะฮะเอามาตัวช่วยแล้วงานออกมาจะเรียบเรียบเนียนแล้วก็เนียบนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆของระบบ A สามแปดศูนย์ ง่ายๆในสี่ขั้นตอนครับขอบคุณมากครับ